สวัสดีครับวันนี้นะครับมาต่อกันเลยนะครับของวันที่7เดือนสิปี67นะครับครั้งที่17 ep3 นะครับบทที่6 a b สิทธิชัยรรทัดรหัส223บทที่6ธรรมาจักรกับพระพุทธนสูตร เอวมเมสุตังเอกังสมยังภควาภารานสียังหิระตะติอิสิปติเนปัตะนีมิขาทาเยตัตระโขภควาปัญจวักคิเยพิกขูอามันเตสิเทวมเมพิกเวอันตาปะพพชิเตนะนะ เสวิต <2. S> ัพายูจายังกาเมสุกามสุขันริกานโยโคหิโนคัมโมโปอุชนิโกอารายโยอนัตถสันหิตโตโยจายังอัตตะกิระมะทายุโคโยโยโคทุกโคอนาริโยอนัตถสันหิโตเอเตเตพิกเว โพอันเตอนุปะคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมภูทายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขะกรณียาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมผูทายะนิพพานายะสังวัตติอะยะเมวะอริยูอัตถังคิโกมัคโคเสยยะถีทางมัทธาทิฏฐิสัมมาสังกัปูสัมมาวาจาสัมมากัรมตูสัมมาอาชีวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโข สาภิกเวมัชิมาปฏิปทาตถาคเตอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมภพธายะนิพานายะสังวตติอีทางโขปณะาทางภิกเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาราปิทุกขามารนามปิทุกขังโสกปรลิเทวะทุกขะ โทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยเหิอัสปสัมปโยโคทุกโขปิเยเหิวิปโยโคทุกโขยมปิดฉังะพระติตำปิดทุกข,ขังสังคิเตนณปัจจุป,ปาทานักขันธาทุกขา, <c oughs> า,ขานิทังโขปัทังปะณะพิกเวทุกขสมุทยายูอริยสัจจย,ยายังตันหาปูโน ภวิกานันทิราคะสาสหคตาตัตราตัตตราพินันทีนีเสยยะถีทางกามะตันหา,า,นหาภาวะตันหาวิภวะตันหาอิทังโขปนะ <c oughs> พิกเวทุกขะนิโรโทรอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตันหายะ <c oughs> อเสส วิราคนิโ,โรธูจาโคปนินัตนิสวกโคมุติอะนาระโยอิติทางโูปะนะภิกขเวทุกขนิโระคามินีปฏิปทาอริยะสัจจังอะยเมีวะอริยะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยยะทีทางสัมมาทิฏฐิสังมา สังกัปปูสัมมาวาจาสัมมากรมมันตูสัมมาอาชิวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติมีภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธรรมสุจักขุงอุทะปาทิญาณังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชาอุทะปาทิอาโลโกอุทะปาทิทางโขปัิทางทุกขังอริยสัจจัง ปรินเสยันติเมพิกเวปุเพอนนโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทะปาธิยานังอุทะปาธิปัญญาอุทะปาธิวิชาอัฏฐปาธิอาโลโกอุทะปาธิอังโขปนิทางทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมพิกเวปุเพอนนโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทะปาธิ ยานังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชาอุทะปาทิอาโลโกอุทะปาทิอีทางทุกขสมมุทะโยอริยสัจจันติเมพิกเวปุเปอนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทะปาทิยาหนังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชาอุทะปาทิอาโลโกอุทะปาทิตังโขปนิทางทุกขสมมุ มุทโยอริยสัจจังปหาตัพันติเมพิกขเวบุเพอนุนุสุเตสุธรรมเมสุจากุงปอุทะปาทิยานังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชาอุทะปาทิอาโลโกอุทะปาทิตังโคปนิทางทุกขสมะสมุทโยอริยสัจจังจังปหีนันตติเม พิกเวบุเพอนนัน,นุสุเตสุธรรมีสุจักขงุงอุทะปาธิญาณังอุทะปาธิปัญญาอุทะปาทิวิชาอุทะปาทิอาโลโกอุทะปาทิอุทะ <c oughs> อุทังทุกขะนิโรธอริยสัจจันติเมพิกเวบุเพ อนุนุสเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทะปาทิยานังอุทะปาธิปัญญาอุทะปาทิวิชาอุทะปาทิอาโลกูอุทะปาทิตังโขปณิธางทุกขนิโรธทอริยสัจจังสัจจิกาตัมตับพันติเมพิกเวปุเพอานุนุสเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทะปาทิยานังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาธิวิชา อุทะปาธิอาโลโกอุทะปาธิตังโขปนิทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกะตันติเมพิกเวบุเพอนนนตนสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทะปาทิญาณังอุทะปาธิปัญญาอุทะปาธิวิชาอุทะปาทิอาโลโกอุทะปาทิ ทิทางทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจ nah ันต yeah, ิเมพิกเวบุเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทะปาทิญาณนังอุทะปาธิปัญญาอุทะปาธิวิชาอุทะปาธิอาโลโกอุทะปาธิตังโขปณิทิทางทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจงภาเวตับพันติเมพิกเวปุเพอนุสุเตสุ ธรรมเมสุจักขุงอุทะปาทิญานางอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชาอุทะปาทิอาโลโกอุทะปาทิตังโขปนิทางทุกข์นิรธตทา,ามินีปฏิปทาลิยะสัจจังพาตัปภ <c oughs> าวิตันติเมพิกเ,กเวปุเพนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทะปาทิญานางอุทะปาทิปัญญา อุทะปาธิวิชาอุทะปาทิอาโลโกอุทะปาทิยาวะกีจันจเมพิกเวอิเมสุจะตูสุอริยสัต์จันจิเจสุเอวันติปริตวัตตังทวารสาการยาถาภูตังยานทัศนังนะสุวิตสุทงังมโหสิเนวะ ตาวาหังพิกเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรมมะเกสัตส,สมณะะพราม,มะนิยาปัชายะสะเทวมนุษยะอนะุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจญาสิงยะโตจะโเมพิกเวอิเมสุจะตูสุอริยสัตเจสุอวันติ ริวัตตังทวาทสสาการังยาถาภูตังยานะทัศนังสุวิสุทธังอโหสิตทาหังพิกเเวสเชวะเกโลเกสมารเกภพรมเกสะสมณะพรามินียาปัชายาสเจวะมนุษสายะอนุตตรังสัมมาสัมพูติงอภิสัมพุทโธ ปัญจัยาสิงยานันจะปะนะเมทัศนังอุทปา,าธิอุปอักุปปาเมวิมุติอายะนันมันติตาชาตินัติธานิปุนาะโวติอิทะมหูต จะพักวาอัตตะมนาปัญจะวัคคิยาภิกขูปกวโตูพาสิตังอมินันทุงอิมิตอ,อิมันสมินจปะปนะเวยากรณีนัสมินพันญะมาเนอายัสสมะโตโกูลทันยัสวิระชัง วีตมะรังธรรมะจักขุงอทัปปาทิยังกินจิสมุทะยะธรรมังสัมพันตังนิโรธมังธรรมติประวัติเตจะภควตาธรรมะจักเกปูมาเทวาสัะมนุษาเวสุงอตัมภควาตาภารานสิยังอสิปเตตตะเ,ตาตาเนมิขทายะเยอ,อนุตรังธรรมะจักกังประวัต ติตังอัปปิวัติยังสมเนน,มเนนนวาพรหมเนนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมพัมนุนาวาเกนาจิวาลูกสมินติภูม,มานาังเทวานาังสัตทังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุษสาเวสูงจาตุม มหาราชิกาเทวานังสัตทังสุสตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุษษาเวสูงต,ตาวติงสานางเทวานังสัตทังสุตวายามาเทวาสัทธมนุษสาเวสูงยามานางเทวานังสัตทังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุษษาเวสูงตุสิตานังเทวานังสุดทางสุตวานิม มานะรตีเทวาสัทธมนุษาเวสุนิมมานรตีนังเทวานังสัตทางสุตวาปริระนิมมิตวะสัตวติเทวาสัทธมนุษาเวสุงปะรนิมมิตวะสัวตินางเทวานางสัตทางสัตจุตวาพรมกายิกาเทวาสัทธมนุษาเวสุง เอตัมภคะวตาภารักนสิยังอิสิปะตะเนีมิขทาเยอ,อนุตรังธรรมะจักกังปวัติยังอปปติวติยังสนเสมเนนะวะรัมมะเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพรม,มุนาวาเกนะจิวาโลกสิมิติอิติหเตนะขะ เนนะเตนะมหุดเตนะยาวะพลมโลกาสัตทูอัภุัคชิอยันจะอสะสหัสสิโลกะธาตุสังกัมปิสัมกัมปิสัมปเวทิอัป,ปะมโนจะอูลาโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิกะอติกรัมมีวะเทวานางังเทวา นุภาวนุภาวังอัฏโขภะควาอุทานังอุทาเนสิอัญญา,า,า,าสิวะตะัตโพภูโกณทันโยอัญญาสิวัตตะโกนทัน,ยนยะะโกกนนยติหิติหิทัททงอายตสมะโตโกนทันยัตสะอัญญาโกนทันโยตวะนามังอัคสีติ